เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับ และเราก็อยู่กับ Roblox Map Blox Fruits นะครับสำหรับวันนี้อัปเดตใหม่มาแล้วครับผม ใครที่ยังไม่เข้าเกมให้รีบเข้าเกมนะครับผมไปรับตรงนี้เลยนะครับผมที่เกาะนะครับผมกิจกรรมนี้มีกิจกรรม Xmas นะฮะ ที่เกาะลูกอมนะครับมารับเลยนะครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแจกผลปีศาจ1ครั้งนะครับ ต้องบอกเลยว่ายังเอานะครับจะมีกล่องของขวัญตกลงมาแบบนี้นะฮะและสุ่มผลปีศาจให้เราแบบฟรีๆนะฮะและหนึ่งในนั้นนะครับก็มีโค้ดอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งโค้ดนี้เป็นโค้ด Holiday นะครับหรือผ้าคลุมคริสต์มาสนะครับผมนะของซันตาคลอสสีแดงนั่นเองโอเคตอนนี้เราเก็บกล่องของขวัญมาเรียบร้อยเดี๋ยวไปเปิดพร้อมกับพี่จ๋าดูเฮ้ย ดูสิว่าจะได้อะไรนะครับ มาครับของพี่จ๋าได้สีชมพูนะของพี่โก้ได้สีเหลืองโอเค เดี๋ยวรอดูพี่จ๋าเปิดก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยเปิดนะครับ โอเคของพี่จ๋าเปิดเรียบร้อยแล้ว <laughs> เป็นเปิดนกเอี้ยงนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูของพี่โก้นะครับ เปิดแล้วเป็นไงฮะ รอ โอเค open นะครับผมของดีจงมาของดีจงมา จังหวะนี้ ผล flame เต็มๆเงา <laughs> โอเคนอกจากนี้เนี่ยครับก็จะมีกิจกรรมอื่นๆที่อัปเดตเข้ามาด้วยเดี๋ยวเรามาดูเป็น part ครับอันดับแรกก็คือ quest การเก็บเวลนะครับผมใครที่เก็บเวลก่อนนี้บอกเลยว่า พลังเพิ่มอย่างมากนะครับผม EXP เพิ่มได้ดีมากนะครับสำหรับก่อนลูกอมแล้วนะครับก็มาเก็บเวลกันได้นะครับ ใครเก็บเวลช่วงนี้นี่บอกเลยว่ากำไรนะครับเพราะว่าไม่ต้องฟาร์มนานนะครับเราก็สามารถเก็บเวลได้แบบรวดเร็วนะครับและมีคนถามหลายคนว่าเอ้ยพี่ candy เอามาจากไหนนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่โก้หน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่โก้พาไปดูว่า candy หาอะไรยังไงตรงไหนนะครับโอเคอันดับแรก NPC ตัวนี้นะครับผมจะแลกของแบบ limited ได้นะครับ จะแลกกับ candy ก็มีหมวกเอลหมวกซันต้านะครับและก็เรือนะครับ อันนี้จะอยู่หน้าเกาะเลยต่อไปทางด้านขวาของเกาะนะครับจะเป็น NPC เอลนะครับซึ่งเป็นเอลหมวกเขียวเนี่ยครับผมตัวนี้เขาจะแลกเป็น fragment ได้หรือว่าแลกเป็นตังม่วงได้นั่นเองนะครับเราก็เอา candy นะครับผมมาแลกได้เลย โอเคจะเป็นแลกละครั้งละ200 500อะไรประมาณนี้ส่วนทางด้านซ้ายมือของเกาะนะครับผมมันก็จะมี NPC อีกนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็น NPC อะไรนะครับผมทางด้านซ้ายมือของเกาะอันนี้นะครับทางด้านซ้ายมือของเกาะก็จะเป็นเอลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมตรงนี้เอ้ยเป็นเอลหรือว่ากวางเรนเดียร์ไม่แน่ใจนะ <laughs> ตรงนี้ก็แลกเป็น EXP นะครับคืนค่าพลัง reset stat นะครับแล้วก็เปลี่ยนเผ่านะครับ ต่อไปนะครับผมของที่เราแลกกับ candy มาได้นะครับ candy วิธีการหานะครับให้เราไปหาจากเกาะสุดท้ายที่เราความเลเวลนะครับฟาร์มเลเวลเลยก่อนไหนก็ได้ก็ให้ monster นะครับผม EXP อะนะครับ EXP นะครับเท่ากับเราหรือว่าเลเวลเท่ากับเรานะครับอย่างแรกเลยก็คือ Holiday Code นะครับสิ่งที่เราจะได้นะครับผมอันนี้เนี่ยได้จากกล่องของขวัญนะไม่ใช่ Candy นะครับที่รับผลนะครับที่รับผลตรงกลางที่มันนับ cooldown ถอยหลัง ต่อไปนะครับที่ได้จาก candy กันบ้าง ที่ได้จาก candy จะเป็นหมวกเอลนะครับอันนี้เลยนะครับประมาณนี้และอีกอันนึง ก็จะเป็นหมวกซันต้านะครับอันนี้นะครับผม ซึ่งของเหล่านี้เป็น limited จะมาเฉพาะช่วงเวลาอีเวนต์เท่านั้นเลยนะครับผมเท่านั้นเลยนะฮะโอเคประมาณนี้ครับผมโอเคครับผม ต่อไปนะครับต่อไป ต่อเลยนะครับผมก็ เมื่อกี้พูดถึง Holiday Code ยัง นะฮะพูดไปแล้วนะครับโอเค ต่อไปเป็นผลเยตินะครับที่บอกเลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์นะครับอัปเดตเข้ามาใหม่นึกว่ามาแค่2ผลมาแค่ผลเกตแล้วนะครับแต่จริงๆคือมาอีกนะครับรอบนี้ 3,000 โลนะครับซึ่ง เยติอันนี้นะครับผลอันนี้นะครับมันมีคุณสมบัติพิเศษอะไรยังไงทำไมถึง 3,000 โลได้นะครับอยู่เกรดเดียวกับผลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับผลปีศาจใหม่ผลเยติครับสำหรับผลเยติแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าเปิดมาก็อลังการงานสร้างนะครับผมไฟกับผลลีโอพาร์ดเลยหรือว่าผลเสือดาวเลยนั่นเองบอกได้เลยว่าผลเสือดาวนะครับผมสลบสลีกึ๋ยไปเลยทีเดียวโอ้โหสลบเสลือดไปเลยทีเดียวนะฮะก็ตอนเอามาเล่นจริงนะครับโอ้โหตอนแปลงร่างเนี่ยอลังการงานสร้างนะ บอกได้เลยว่าโคตรตึง <laughs> นะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่า skill ก็จะเป็นแบบแช่คงแช่แข็งอะไรแบบนี้นะครับพอแปลงร่างแล้วก็คือแบบเดินบนน้ำได้โอ้อย่างกับผลคิซึเนะนะครับประมาณว่าสู้คนอื่นไม่ได้ลงน้ำอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> โอเคต่อไปก็เป็นแบบบอลหิมะนะครับ จะเน้นไปทางด้านสายหิมะ ใครที่ชอบแบบผล blizzard ผลน้ำแข็งนะครับโอ้โหตอบโจทย์เลยและท่านี้ อลังการงานสร้างอย่างกันในเรื่องนินจานารูโตะนะฮะโอ้อย่างเอานะครับโอ้โหดูดิ อย่างตึงนะครับและสิ่งสุดท้ายอย่าลืมไปแลกกันนะครับเรือ limited อันนี้ก็แลกฟรีเหมือนกันนะฮะใช้เป็น candy แลกนะครับที่สำคัญคือมันพิเศษสุดนะครับมีเสียงด้วยขณะขี่นะครับประมาณนี้เลยครับผมสำหรับอัปเดตนี้อย่าลืมไปแลกกันนะทุกคนหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์หรือกระทืบไลค์ให้พี่โก้หน่อยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ให้พี่โก้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม